แอดิบนะคะ เอาใบมันมา แล้วก็ อันนี้ก็ที่เป็นหัวมันเนาะ อันนี้ก็เป็นใบเอามากินกับน้ำพริกค่ะ เอามาลวกกินกับน้ำพริก เห็ด ค่ะ กินสิ มาจ้ากินข้าว กินข้าวนำกันจ้ะหัวใหญ่มันจ้ะ กินจังซี่เลยจ้ะ น้ำพริก หัวใหญ่มันจ้ะ ค่ะ กินสิ มาจ้ากินข้าว กินข้าวนำกันจ้ะแอดิบนะคะ เอาใบมันมา แล้วก็ อันนี้ก็ที่เป็นหัวมันเนาะ อันนี้ก็เป็นใบเอามากินกับน้ำพริกค่ะ เอามาลวกกินกับน้ำพริก น้ำพริก น้ำพริก ค่ะ กินสิ มาจ้ากินข้าว กินข้าวนำกันจ้ะ ค่ะ กินสิ มาจ้ากินข้าว กินข้าวนำกันจ้ะ กินจังซี่เลยจ้ะ แอดิบนะคะ เอาใบมันมา แล้วก็ อันนี้ก็ที่เป็นหัวมันเนาะ อันนี้ก็เป็นใบเอามากินกับน้ำพริกค่ะ เอามาลวกกินกับน้ำพริก หัวใหญ่มันจ้ะ เห็ด ขอบคุณทุกการรับชมจ้า น้ำพริก แล้วก็มีข้าวค่ะ ไม่เน้น สวัสดีจ้า ชวนมากินข้าวจ้า มาจ้า กินข้าวด้วยกันกับน้ำพริกจ้า น้ำพริก
ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
สวัสดีจ้า ชวนมากินข้าวจ้า มาจ้า กินข้าวด้วยกันกับน้ำพริกจ้า น้ำพริก ค่ะ กินสิ มาจ้า กินข้าว กินข้าวนำกันจ้า หัวใหญ่มันจ้ะ ข้าว นี่ ไข่ ที่ผักนี่คือ ผักและ น้ำพริก ข้าว นี่ ไข่ ที่ผักนี่คือ ผักและข้าว นี่ ไข่ ที่ผักนี่คือ ผักและ สวัสดีจ้า ชวนมากินข้าวจ้า มาจ้า กินข้าวด้วยกันกับน้ำพริกจ้า น้ำพริก แล้วก็มีข้าวค่ะ ไม่เน้นแรดิชนะคะ เอาใบมันมา แล้วก็อันนี้ก็ที่เป็นหัวมันเนาะ อันนี้ก็เป็นใบ เอามากินกับน้ำพริกค่ะ เอามาลวกกินกับน้ำพริก สวัสดีจ้า ชวนมากินข้าวจ้า มาจ้า กินข้าวด้วยกันกับน้ำพริกจ้า น้ำพริก
ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
หัวใหญ่มันจ้ะ Radish นะคะ เอาใบมันมา แล้วก็อันนี้ก็ที่เป็นหัวมันเนาะ อันนี้ก็เป็นใบเอามากินกับน้ำพริกค่ะ เอามาลวกกินกับน้ำพริก แล้วก็มีข้าวค่ะ ไม่เน้น
กินจั่งซี้เลยจ้ะ
ข้าว นี่ไข่ ที่ผัดนี่คือ ผักเลยค่ะ กินสิ มาจ้า กินข้าว กินข้าวนำกันจ้า
กินจั่งซี้เลยจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
ค่ะ กินสิ มาจ้า กินข้าว กินข้าวนำกันจ้า ข้าว นี่ไข่ ที่ผัดนี่คือ ผัก
ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
Radish นะคะ เอาใบมันมา แล้วก็อันนี้ก็ที่เป็นหัวมันเนาะ อันนี้ก็เป็นใบเอามากินกับน้ำพริกค่ะ เอามาลวกกินกับน้ำพริก
หัวใหญ่มันจ้ะ ขอบคุณทุกการรับชมจ้า
น้ำพริก แล้วก็มีข้าวค่ะ ไม่เน้นข้าว นี่ไข่ ที่ผัดนี่คือ ผัก สวัสดีจ้า ชวนมากินข้าวจ้า มาจ้า กินข้าวด้วยกันกับน้ำพริกจ้า น้ำพริก Radish เด้อค่ะ เอาใบมันมา แล้วก็อันนี้ก็ที่เป็นหัวมันเนาะ อันนี้ก็เป็นใบ เอามากินกับน้ำพริกค่ะ เอามาลวกกินกับน้ำพริก น้ำพริก